สวัสดีวันที่ 14 ตุลานะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:47 นะครับ ตอนนี้ราคาเนี่ย break high ไปละ ชน TP แรกของเราไปสำหรับ เคลียร์ไม้ที่ราคาสูงๆออกไปนะครับ ก็คือ 1794 ก็ยังถืออยู่อีก 17 ไม้นะครับ ตอนนี้ TP ที่ 2 1815 แต่ก็ไม่รู้ว่าราคาเนี้ย จะถึงในเร็ววันนี้หรือเปล่า หรือว่าบรรยากาศของตลาดอาจจะเนืองๆไซด์เวย์ออกข้างไปก็เป็นได้นะครับ ถ้าไม่มีอะไรมากระตุ้นมันก็ต้องใช้เวลาหน่อยครับ กว่าจะถึง TP ที่เรากำหนดไว้นะครับ ข้อสังเกตอย่างหนึ่งเลยก็คือเนี่ย ตั้งแต่แท่งเนี้ย พอราคาเบรกต้านขึ้นไปปุ๊บเนี่ย ชนต้านนี้ ราคาย่อลงมา เคลียร์ follow buy เห็นปะ ที่ผม mark ไว้เนี่ย ถ้าเรา สเกลดู time frame ที่เล็กลงเนี่ย คือผมจะใช้ time frame H1 กับ M1 ในการดูราคานะครับ ไอ้ที่เห็นไม้ถี่ๆเนี่ย บางทีเปิดจาก M1 ซะด้วยซ้ำนะครับ ตอนนี้ราคาเนี่ย มีการ break high ขึ้นไป เคลียร์ follow buy ปุ๊บ แล้วก็ ดันราคาทะลุต้านขึ้นไปอีก ซึ่งต้านต่อไปเนี่ยก็จะอยู่ที่ 1803 นะครับ เส้นสีเขียวนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ถึง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนช่วงทุ่มหนึ่งเนี่ย ราคาจะสามารถชนต้านนี้ได้อีกหรือไม่นะครับ แต่การที่ ราคาเบรกตัวแบบลอยๆขึ้นมาแบบนี้ อาจจะมี คนบางคนนะครับที่ เห็นว่า มันเบรก แนวต้านขึ้นไปได้เนี่ย ก็อาจจะกด follow buy ตามไปนะครับ มันเลยทำให้ราคาเนี่ยสามารถที่จะย่อลงมา ได้นะครับ แต่ก็ ทุกอย่างก็ ขึ้นอยู่กับตลาดนะครับ ถ้าตลาดอยากจะปล่อยเอาไว้ก่อนก็เป็นได้นะครับ ดังนั้นนะเราก็เผื่อใจไว้เลยว่าโอกาสที่ราคาที่จะ ลงมาเนี่ย มันก็มีอยู่นะครับ และการเคลียร์ follow buy ณจุดนี้ ก็สามารถ ลงมา ได้เหมือนกันนะครับ เพราะการเคลียร์มันไม่ใช่หมายถึงว่าครั้งเดียวนะครับ บางทีการย่ำราคาเนี่ย หลายๆครั้งเนี่ย มันก็ถือเป็นการเคลียร์ follow ไปในตัวได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นนะ ทุกอย่างที่ปรากฏเนี่ยคือเราต้องเผื่อใจ แล้วก็มองอนาคต ว่ามันสามารถจะเป็นยังไงได้บ้างนะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้เปิดไม้บายเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ ผมจะมาเปิดอีกทีถ้าราคามันหลุดโลกลงมาถึงโซนนี้นะครับผมก็จะมาเปิดอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าราคาสูงๆแบบนี้ผมจะไม่เปิดไม้บาย เพิ่มแล้วนะครับ สิ่งที่ทำอยู่ก็คือ run trend ในออเดอร์ที่เรามีอยู่ ตามเป้าหมายแล้วนะครับตอนนี้ แต่ตอนนี้อยากให้ชนต้านนี้ให้ได้ก่อนเพราะมันเป็นสัญญาณของ การไปต่อนะครับ ซึ่ง TP ของเราก็ยังเหลืออีกยาวไกลนะครับ ผมเนี่ยจะเริ่มเข้า sell สักช่วงประมาณ 1840 เนี่ยถ้าราคาไปถึงช่วงนั้นแล้วผมก็จะเริ่มสะสม sell อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งจาก 1840 เนี่ย คุณสามารถโดนลากไปถึง 1880 ได้เลยนะครับ 40 เหรียญเนี่ย เพราะว่า ในอดีต เนี่ย ช่วงราคานี้ก็ยังเป็นราคาที่ยังไม่ได้เคลียร์ sell นะครับ แต่ลองนึกดูว่าก่อนที่ตลาดจะ ลงมาขนาดนี้ณเวลานี้ณเวลาที่ราคาอยู่ตรงนี้ มันอาจจะไม่มีใครอยากจะ sell มากสักเท่าไหร่ เพราะว่าตอนนั้นน่ะมันเป็นช่วงของราคาขาขึ้นมาเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยเราต้องมา วัดใจดูว่า ตลาดจะมองว่ากลุ่มราคาเนี้ย เป็นราคาที่ ต้องกลับมาเคลียร์หรือไม่นะครับ ผมก็ต้องวางราคาไว้ก่อนเพื่อให้เรามีทิศทางในการเทรดนะครับ ถ้าสมมุติว่า ราคาขึ้นมาถึง 1440 1450 แล้วเนี่ย และยังไม่สามารถที่จะกลับตัวได้นะครับ ราคาที่จะต้องทะลุต่อไปก็คือ 1880 นะครับซึ่งตอนนี้ เราก็ต้องมาดูให้สอดคล้องกับราคาปัจจุบันด้วยนะครับว่าการที่ขึ้นไปเนี่ยตลาดทิ้งอะไรไว้หรือเปล่านะครับอย่างเช่นตรงเนี้ย เนี่ย ยังไงสักวันหนึ่งตลาดต้องกลับมาเคลียร์นะครับไม่ช้าก็เร็วหรืออาจจะเคลียร์เลยก็ได้ก็เป็นไปได้นะครับ หรืออาจจะปล่อยทิ้งไว้แล้วก็สะสม buy ไปเรื่อยๆสะสม buy ไปเรื่อยๆให้คนที่อยากเล่น buy เนี่ย เข้ามาเทรดจนตลาดอิ่มตัวแล้วก็อยู่ในจุดที่ตลาดขึ้นไปเคลียร์ คนที่เคย follow sell ในอดีต องค์ประกอบประมาณนี้ครับ มันจะทำให้เกิดการกลับตัว ขึ้นมาได้นะครับ อันนี้ก็คือ basic พื้นฐาน ของการวิเคราะห์นะครับ แต่จริงๆแล้วเราต้องมาดู ปริมาณดูอะไรหลายๆอย่างประกอบด้วยซ้ำไปนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราก็จะมาวิเคราะห์กันเรื่อยๆนะครับ แต่ตอนนี้ก็ถือหน้า buy run trend กันไปก่อนนะครับ ถ้าใครเล่น buy ก็ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ตอนนี้คุณได้ไปต่อ ใน step ที่2แล้วครับ